สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว กษัตริย์พระองค์ที่สองในรัชกาลที่ สี่ ข้อมูลเบื้องต้น พระนามเดิม เจ้าฟ้าจุฑามณี พระนามที่รู้จักกัน ทูลกระหม่อมฟ้าน้อย พระราชสมภพ วันอาทิตย์ เดือน สิบ ขึ้น สิบห้า ค่ำ ปีมะโรง ตรงกับวันที่ สี่ กันยายน พศ สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด สถานที่ประสูติ พระราชวังเดิม คลองบางกอกใหญ่ ขณะนั้นพระบิดาทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล พระราชบิดา พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง สมเด็จพระราชมารดา สมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี พระเชษฐา ร่วมพระราชมารดา สมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎ ภายหลังคือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ การดำรงพระยศ ทรงได้รับพระบวรราชาภิเษกเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล หรือวังหน้า มีพระเกียรติยศเป็นกษัตริย์พระองค์ที่สอง เสมอด้วยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระชนชีพเมื่อทรงพระเยาว์และการศึกษา ทรงเป็นพระราชบุตรลำดับที่ ห้าสิบ หรือพระราชกุมารพระองค์ที่ ยี่สิบเจ็ด ในรัชกาลที่สอง เมื่อพระราชบิดาเสด็จขึ้นครองราชย์ พศ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง พระองค์ได้ย้ายมาประทับในพระบรมมหาราชวัง ผนวด ทรงผนวดเป็นสามเณร ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อพระชนมายุ สิบสาม พรรษา เพื่อศึกษาศีลธรรมและพระศาสนา การศึกษา ทรงศึกษาอักษรสยามในสำนักพระบาทสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ขุน วัดโมลีโลกายาราม โดยมีพระอาจารย์ร่วมกับสมเด็จพระเชษฐา การเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ บวรราชาภิเษก วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ เมื่อพระชนมายุ สี่สิบสาม พรรษา ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระเกียรติยศ ทรงได้รับการสถาปนาให้มีศักดิ์สูงกว่ากรมพระราชวังบวรสถานมงคล หรือพระมหาอุปราชองค์ใดๆในอดีต โดยมีพระเกียรติยศเป็นกษัตริย์พระองค์ที่สองในแผ่นดินเดียวกันกับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เหตุผลเป็นไปตามพระราชดำริของรัชกาลที่สี่ ที่ทรงพระเมตตาและเห็นว่าพระอนุชามีความสามารถหลายด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์ พระปรีชาสามารถที่สำคัญ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระปรีชาสามารถโดดเด่นในหลายด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษาต่างประเทศ ทรงแตกฉานและเชี่ยวชาญในภาษาอังกฤษอย่างยิ่ง สามารถสนทนาโต้ตอบกับชาวต่างชาติได้ดี การทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์ ทรงได้รับสมญานามว่า พระบิดาแห่งเครื่องจักรกลมดูล ทรงสนพระทัยในวิทยาการตะวันตก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการต่อเรือกลไฟ ซึ่งนับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทย ที่มีการต่อเรือรบที่ทำจากเหล็ก และใช้กลไกมาดูล ถึงกับมีเรื่องเล่าว่า ชาวต่างชาติไม่เชื่อว่าเหล็กจะลอยน้ำได้ แต่พระองค์ทรงแสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถ ทรงพระราชนิพนธ์ตำราสำคัญ เช่น ตำราปืนใหญ่โบราณ และตำราปืนใหญ่ไทย มีส่วนสำคัญในการวางแผนป้องกันพระนคร ทรงทักท้วงการตัดถนนสายตรงเข้าพระนคร และให้ตัดถนนเจริญกรุงให้โค้งอ้อม เพื่อยากต่อการตั้งปืนใหญ่ยิงเข้าเมืองของข้าศึก ผู้บัญชาการทหารเรือ ทรงเป็นผู้บัญชาการทหารเรือวังหน้าในช่วงพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึงพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด นับเป็นผู้บัญชาการทหารเรือคนแรกของกองทัพเรือไทยในยุคสมัยใหม่ การสิ้นสุดแห่งรัชกาล เสด็จสวรรคต วันอาทิตย์ เดือนสอง แรมหกค่ำ เวลาเช้าย่ำรุ่ง ตรงกับวันที่ เจ็ด มกราคม พศ สองพันสี่ร้อยแปด นับเป็นปัจจุบันเป็น พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า สิริพระชนมายุ ห้าสิบแปด พรรษา ระยะเวลาดำรงพระยศวังหน้า สิบสี่ ปี เก้า เดือน ห้า วัน พระราชโอรสและพระราชธิดา ทรงมีพระราชโอรสและพระราชธิดาที่ประสูติแต่เจ้าจอมมารดา รวมทั้งสิ้น ห้าสิบแปด พระองค์ แบ่งเป็น ประสูติก่อนบวรราชาภิเษก สามสิบสาม พระองค์ ประสูติหลังจากบวรราชาภิเษก ยี่สิบห้า พระองค์
พระราชกรณียกิจและพระปรีชาสามารถเพิ่มเติม หนึ่ง การทหารเรือและการบุกเบิกวิทยาการสมัยใหม่ พระบิดาแห่งเครื่องจักรกลสมัยใหม่ พระองค์ทรงเป็นผู้นำในการปฏิรูปกองทัพเรือให้ก้าวสู่ยุคสมัยใหม่อย่างแท้จริง ผู้บัญชาการทหารเรือพระองค์แรก ทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารเรือวังหน้า พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยแปด และนับเป็นผู้บัญชาการทหารเรือพระองค์แรกของกองทัพเรือไทยยุคใหม่ การต่อเรือกลไฟทรงมีพระปรีชาสามารถในวิชาช่างจักรกลอย่างลึกซึ้ง และเป็นผู้ริเริ่มการสร้างเรือรบกลไฟขึ้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยได้แก่ เรืออาสาวดีรถ เรือยงยศอโยชิยา หรือยงยศอโยธยา เรือลำนี้สร้างความฮือฮาในสมัยนั้น เนื่องจากเป็นเรือที่ใช้เหล็กและกลไกสมัยใหม่ ซึ่งผู้คนในสมัยนั้นไม่เชื่อว่าเหล็กจะลอยน้ำได้ เมื่อเรือลำนี้ได้เดินทางไปถึงสิงคโปร์ ได้รับคำชื่นชมจากชาวต่างประเทศอย่างมาก ในพระปรีชาสามารถของกษัตริย์สยามที่สามารถต่อเรือเหล็กได้เอง และมีการชักธงไทยขึ้นคู่กับธงอังกฤษที่ฟอร์ตแคนนิง เรือพระที่นั่งสำคัญ นอกจากเรือที่ทรงต่อเองแล้วยังทรงซื้อเรือจากต่างประเทศมาดัดแปลงเป็นเรือรบและเรือพระที่นั่งหลายลำ เช่น เรือพุทธสิงหาร และเรือมงคลราชปักษี ซึ่งมีบทบาทสำคัญในสงครามกับยวน สอง. การปฏิรูปและฝึกทหารตามแบบยุโรป ครูฝึกชาวต่างชาติทรงจ้างนายทหารชาวต่างประเทศเข้ามาเป็นครูฝึกทหารวังหน้า เพื่อรับวิทยาการสมัยใหม่ตามแบบอย่างทหารเกณฑ์หัดของยุโรป โดยทรงโปรดให้ร้อยเอกโทมัส จอร์จ น็อกซ์เข้ามาเป็นครูฝึก โดยมีการใช้คำบอกทหารเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด การปฏิรูปและฝึกทหารตามแบบยุโรป ปืนใหญ่และยุทธศาสตร์ ทรงมีความเชี่ยวชาญด้านปืนใหญ่เป็นพิเศษ ถึงขั้นทรงแปลตำราปืนใหญ่ภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย และทรงพระราชนิพนธ์ตำราปืนใหญ่โบราณ และตำราปืนใหญ่ไทย การวางผังเมือง ถนนเจริญกรุง ในฐานะที่ทรงเชี่ยวชาญด้านปืนใหญ่ พระองค์ทรงทักท้วงการวางผังการตัดถนนสายตรงเข้าสู่พระนคร เนื่องจากทรงเห็นว่าหากข้าศึกนำปืนใหญ่มาตั้งจะยิงเข้าประตูเมืองได้ง่าย จึงทรงให้ตัดถนนเจริญกรุงให้โค้งอ้อมมาทางสะพานดำรงสถิต ซึ่งเป็นสาเหตุให้ถนนสายนี้มีส่วนที่หักมุมในปัจจุบัน สาม. ด้านภาษาและวรรณกรรม ความเชี่ยวชาญภาษาอังกฤษ ทรงมีความแตกฉานในภาษาอังกฤษเป็นอย่างยิ่ง ทำให้ทรงสามารถศึกษาและแปลตำราวิทยาการต่างๆ ได้ด้วยพระองค์เอง พระราชนิพนธ์ ทรงพระราชนิพนธ์เรื่อง นิทานนายคำสอน ปัจจุบันมีสมุดไทยจำลองจัดแสดงอยู่ สี่. การสนับสนุนกิจการด้านแพทย์ หน่วยแพทย์สำหรับทหาร ทรงให้การสนับสนุนด้านการแพทย์ โดยจัดตั้งหน่วยแพทย์สำหรับทหารในกรมของพระองค์ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนากิจการด้านการแพทย์ของทหารเรือ สิ่งที่อัญเชิญพระนามมาเป็นสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติในพระปรีชาสามารถของพระองค์ มีการอัญเชิญพระนามไปตั้งเป็นชื่อสถานที่และสิ่งสำคัญต่างๆ เช่น โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า โรงเรียนช่างฝีมือทหาร ซึ่งก่อตั้งโดยแนวคิดของพระองค์ เรือหลวงปิ่นเกล้า พระบวรราชานุสาวรีย์ณโรงละครแห่งชาติ และโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่นำพาประเทศเข้าสู่ยุคสมัยแห่งความก้าวหน้าทางวิทยาการทหาร และเป็นพระปิตุลาธิราชผู้ทรงเป็นกำลังสำคัญในการปกครองและพัฒนาราชการแผ่นดิน เคียงคู่กับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ
บทบาทในการปกครองคู่กับรัชกาลที่ สี่ การที่รัชกาลที่ สี่ ทรงสถาปนาพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้มีพระเกียรติยศเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์ที่สองหรือ Second King นั้น สะท้อนถึงความไว้วางพระราชหฤทัยและความสำคัญของพระองค์อย่างยิ่ง ที่ปรึกษาคนสำคัญ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงปรึกษาราชการแผ่นดินกับพระอนุชาองค์นี้อยู่เสมอ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทหาร การต่างประเทศ และวิทยาการตะวันตก การทูตต่างประเทศ ด้วยความที่ทรงเชี่ยวชาญภาษาอังกฤษทำให้พระองค์มีบทบาทสำคัญในการต้อนรับ และเจรจากับคณะทูตจากตะวันตกที่เข้ามา ในสมัยรัชกาลที่ สี่ โดยทรงเป็นผู้นำในการสนทนาด้วยพระองค์เองในหลายครั้ง ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นกษัตริย์สยามที่สามารถสื่อสารด้วยภาษาของพวกเขาได้อย่างแตกฉาน การแบ่งสรรอำนาจ วังหลวง รัชกาลที่ สี่ รับผิดชอบงานด้านการปกครองแผ่นดิน ศาสนา และการต่างประเทศ วังหน้า พระปิ่นเกล้า รับผิดชอบงานด้านการทหาร ทั้งบกและเรือ การช่าง วิทยาศาสตร์ และงานพระคลังข้างที่ของวังหน้า พระราชกรณียกิจด้านการทัพและสงคราม แม้ในรัชสมัยของพระองค์จะไม่มีสงครามใหญ่ แต่พระองค์ก็มีบทบาทสำคัญในการเตรียมการป้องกันและปราบปรามความไม่สงบ สงครามกับยวนในสมัยรัชกาลที่ สาม ขณะที่ยังดำรงพระยศกรมพระขุนอิศเรศราชสังสรรค์ ทรงเป็นแม่ทัพสำคัญในการยกทัพไปรบกับยวนที่เมืองพนมเปญ และทรงมีส่วนสำคัญในการนำกองทัพไทยกลับมาอย่างปลอดภัย การปราบปรามอั้งยี่ ทรงมีบทบาทในการควบคุมและปราบปรามกลุ่มอั้งยี่ คือชาวจีนที่รวมกลุ่มกัน ที่ก่อความไม่สงบในหัวเมืองต่างๆ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นผู้นำทัพที่เด็ดขาด พระราชจริยวัตรและศิลปะ ด้านดนตรีไทย ทรงโปรดการดนตรีไทยเป็นอย่างยิ่ง และทรงมีพระปรีชาสามารถในการเป่าปี่ เป็นที่กล่าวขานถึงฝีมือว่ายอดเยี่ยมมาก ถึงขนาดในสมัยรัชกาลที่ สี่ หากมีการจัดวงปี่พาทย์มักจะต้องเชิญวงวังหน้าไปบรรเลง ความสมถะและวิสัยทัศน์ แม้จะมีพระเกียรติยศสูงส่ง แต่พระราชจริยวัตรของพระองค์ก็เป็นไปในทางสมถะ ทรงใช้เวลาส่วนใหญ่ในการศึกษาค้นคว้าวิชาการและงานช่าง เพื่อนำมาพัฒนาประเทศ ที่ประทับพระราชวังบวรสถานมงคล เมื่อทรงได้รับการสถาปนาเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล หรือวังหน้า พระองค์ได้ย้ายไปประทับที่พระราชวังบวรสถานมงคล ปัจจุบันคือบริเวณที่ตั้งของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และโรงละครแห่งชาติ การบูรณะวังหน้า ทรงได้บูรณะซ่อมแซมและสร้างอาคารใหม่ในเขตพระราชวังบวรหลายแห่ง เช่น พระที่นั่งอิศเรศราชานุสรณ์ซึ่งเป็นที่ประทับส่วนพระองค์ และในปัจจุบันยังคงตั้งอยู่เป็นอนุสรณ์ การสืบทอดราชสันติวงศ์ที่เกี่ยวข้อง พระราชโอรสและพระราชธิดาหลายพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้รับราชการ และมีบทบาทสำคัญในราชสำนักต่อมา ในสมัยรัชกาลที่ ห้า และรัชกาลต่อๆมา เช่น กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ วังหน้าพระองค์สุดท้าย และพระองค์เจ้าจอมเจริญ ต้นราชสกุลจอมเจริญ